อัสสลามุอะลัยกุมเรามาอ่านข่าวกันต่อนะครับ นะสีแดงก็คือเป็นพาดหัวข่าวข้างล่างสีขาวก็เป็น นะเนื้อหาข่าว มาดูพาดหัวข่าวก่อนครับ อนุทินتأخير كمبوديا في فتح الحدود يضر بمصالحها وسط توترات وسط توترات الحدودية. قال وزير الداخلية التايلاندي أنوتين شان ويراكون إن قرار الكمبودية بفتح المعابر بفتح المعابرها الحدودية بعد ساعة من فتح المعابر التايلاندية سيؤثر سلبا على مصالحها، مشيرا إلى أن هذه أن هذه الخطوة ستقلص مدة العبور مدة العبور إلى ست ساعات فقط يوميا، ما يضر بمصالحه المواطنين كمبوديين قبل غيرهم. ดูความหมายครับอนุทินتأخير كمبوديا อนุทินได้กล่าวว่า تأخير كمبوديا การที่ประเทศกัมพูชาได้ล่าช้า في فتح الحدود ในการเปิด ชายแดน อันนี้تأخير เป็นมุบตะดะยะดุรุตรงนี้เป็นขบาร เป็นขบารยะดุรุจะส่งผลเสียบิมาซอลิฮิฮา ต่อผลประโยชน์ของประเทศกัมพูชาฮานี่กลับไปหากัมพูเดียดอมิรฮารอจอกลับไปหากัมพูเดียวัสตอตาวาตุราติลฮุดูดียะตีวัสตอท่ามกลางความตึงเครียดตาวาตุร แต่ตาวาตุร ท่ามกลางความตึงเครียด แนวบริเวณชายแดน قال وزير الداخلية อันนี้เนื้อหาข่าว قال وزير الداخلية التايلاندي รัฐมนตรี ว่าการมหาดไทย แห่งประเทศไทย นะอันนี้สมัยว่าวซีรุดดาคิลียะตีดาคิลีคือภายในก็คือหมายถึงมหานะมหาดไทยรัฐรัฐมนตรีว่าเอ่อ นะรัฐมนตรี รัฐมนตรี ว่าการมหาดไทย อนุทินชาญวิรกูล ก็ได้กล่าวว่า อินนะกรอรอินนะกรอรกัมพูเดีย แท้จริงการที่ประเทศกัมพูชาได้ตัดสินใจกรอได้ตัดสินใจบิฟัตฮิลมาอาบิรฮะมาบิริฮะตัดสินใจที่จะเปิด นะจุดข้าม ชายแดนกัมพูชา ฮุดูเดียที่ชายแดน มาบิรจุดข้ามนะฮุดูเดีย ชายแดนกัมพูชาฮากฮานิรจอกัมหากัมพูชา นะ แท้จริงการที่กัมพูชาได้ตัดสินใจที่จะเปิด จุดข้ามชายแดน กัมพูชาบะดาสาอาทิน หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไป من فتح معابر التايلاندية หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านผ่านไป ซึ่งประเทศไทยได้เปิดจุดผ่านชายแดนเรียบร้อยแล้ว ก็คือประเทศกัมพูชาจะน่าจะล่าช้าในการที่จะเปิดแนวชายแดนฝั่งกัมพูชาน่าล่าช้ากว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง سيؤثر จะส่งผลسلبا ส่งผลเสียسلباคือน่าผลเสียน่า على على مصالحها ต่อผลประโยชน์ของประเทศกัมพูชา มุชีรันโดยชี้นะโดยชี้ว่าโดยระบุว่าโดยชี้ว่าก็ได้ إلى أن هذه الخطوة ستقلص مدة العبور โดยชี้ว่าแท้จริง هذه الخطوة แท้จริงก้าวนี้ก็คือแท้จริงมาตรการนี้มาตรการนี้ ستقلص مدة العبور จะทำให้ระยะเวลามุดระยะเวลาข้ามหน้าข้ามไปยังชายแดนลดน้อยลงหรือว่าลดเหลือ ستقلص ลดเหลือ ستقلص คือลดเหลือ إلى ست ساعات นะลดเหลือหกชั่วโมงفقط เท่านั้นيوميا ต่อวันما يضر بمصالح المواطنين المواطنين الكمبوديين ซึ่งจะส่งผลเสียต่อผลประโยชน์مصالحต่อผลประโยชน์مواطنين พลเมืองกัมพูดีนชาวกัมพูชาقبل غيرهمก่อนกลุ่มอื่นๆคำศัพท์วันนี้ครับนะก็มีคำว่าอะไรบ้างคำว่ามาซอลิฮมาซอลิฮุนะมาจากมัสลาฮะเป็นจามะของมัสลาฮะก็คือผลประโยชน์ผลประโยชน์มาซอลิฮุแล้วก็วะซีรุดดาคิลียะห์ก็คือกระทรวงว่าการมหาดไทยในรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับวะซีรุดดาคิลียะฮ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อ่าแล้วก็กรอตัดสินใจ معابر ก็คือจุดข้าม จุดข้าม حدودية ชายแดน حدودية ชายแดน ตรงไหน سيؤثر จะส่งผลเสียจะส่งผลผลกระทบนะส่งผลส่งผลผลเสียผลกระทบ سلبا ก็คือด้านลบนะ سلبا ด้านลบก็คือผลเสีย سلبا นะด้านลบผลเสียไปตามนั้น خطوة นะ خطوة ตรงนี้นะก็คือแปลว่าเดิมแปลว่าก้าวนะก้าวแรกว่าตรงนี้การดำเนินการนะมาตรการการดำเนินการอันนี้ تقلص تقلص ก็หมายถึงลดน้อยลง تقلص قلص قلص อยู่ قلص تقلص ลดน้อยลง ลดน้อยลงอ่า يوميا ประจำวันแล้วก็مواطنين ก็คือพลเมือง مواطن مواطنين นะพลเมืองหลายคน ก็ไม่มีอะไรตรงนี้นะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้กับทำคลิปต่อไปนะครับ شكرا على حسن استماع استماع استماعكم على حسن استماع.
شكرا على حسن استماعكم. شكرا.